สวัสดีครับ พบกันได้ในช่อง YouTube มอสสไตล์ วันนี้จะมาทำน้ำพริกนะครับทำน้ำพริกครับทำน้ำพริก น้ำพริก หนุ่มนะครับน้ำพริกหนุ่ม สวัสดีครับ พบกันได้ในช่อง YouTube มอสสไตล์ วันนี้จะมาทำน้ำพริกนะครับทำน้ำพริกครับทำน้ำพริก น้ำพริก หนุ่มนะครับน้ำพริกหนุ่ม อันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย เดี๋ยวก็มาทำกันเลยนะครับโอเค ก่อนอื่นก็จะปั่นนะครับ เอาพริกใส่ครับพริกใส่พริกใส่โถ พริกใส่โถ แล้วก็จะปั่นนะครับ ทำน้ำพริกหนุ่มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube Mosstyle Channel ด้วยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวปั่นด้วยนะทำปั่นครับ ทำน้ำพริก หนุ่มทำน้ำพริก นี่ปั่นเรียบร้อยปั่นผสมกัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็เทใส่ครับ เทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ YouTube มอสสไตล์ YouTube สไตล์นะครับ ปั่นยังไม่หมดเลยอันนี้ก็มะเขือเทศมะเขือเทศใส่ลงไป มะเขือเทศใส่ลงไป แล้วก็ใส่ลงไปครับ ก็หอมแล้วค่อยใส่ ปั่นพริกก่อนนะครับเครื่องปรุงใส่ทีหลังก็ได้ หรือว่าจะใส่ก่อนก็ได้
ก่อนหน้านี้ก็รับมาจากโรงพยาบาลค่ะที่รถน้ำศพไปเมื่อวานเรานำเสนอไปนะคะทีนี้ไปเจอคุณยายปราณีอยู่เงินค่ะก็เล่าให้ฟังว่าน้อง เป็นเด็กร่าเริงขี้เล่นนะ 2 ขวบนี่กำลังซนเลย
นะครับ นี่คือ
หลานจากไป
ปั่น นี่น้ำพริก อันนี้คือ
ถามว่าถามยายสังหรณ์อะไรไหม ยายแกก็บอก
มันจะปั่น
อะไรเลยนะ คือก่อนหน้านี้หลานบอกอยาก
ปั่นเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้ ปั่นเสร็จแล้ว
และลูกสาวเองก็ยังไม่ได้พาหลานขึ้นเลย แต่ว่านี่แหละค่ะ
ปั่น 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 ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องยูทูบมอสไตล์ด้วยนะครับ พี่น้องเอ้ย ปั่นเรื่อยๆครับ ปั่นเรื่อยๆ ก็ปั่นหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาปรุงกันบัดนี้ นี่ก็ชูรส ชูรส ชูรส ชูรสก็ใส่พอประมาณเด้อ เนี่ย ชูรสใส่พอประมาณ
ผู้ปกครองคนอื่นค่ะ โอ้ เอาจริงก็ไม่กล้าส่งลูกขึ้นรถตู้แล้วอะ คุณวิโชติ ตอบอายุ 59 ค่ะ ให้ข้อมูลแบบ
ชูรสก็ใส่พอประมาณ อันนี้มีพอดีครับ ก็ได้ใส่แค่นี้
มือบวมนะ เหมือนนิ้วอะบวม เหมือนน้องพยายามจะทุบกระจก เหมือนพยายามจะงัดจะจิ้มอะไร
เสร็จแล้ว
พยายามช่วยเหลือตัวเองอะ ใช่
นี่ก็ปลาแดกนะครับ ปลาแดก ปลาแดก แป้ว ปลาแดกแซ่บ
และอีกอย่างรถตู้คันนี้ไป
ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกแซ่บ
ซึ่งห่างจากศูนย์เด็กเล็กไป 100 เมตร คนไม่ค่อยเดินไป
มีอยู่ปลาแดกด้วยบัดนี้
แล้วก็ติดฟิล์มมืด แต่พอ
ปลาแดกแซ่บก็ใส่ลงไปเด้อ วิธีเฮ็ด
มันไม่ได้มืดจนขนาดนั้น แต่เอาจริงๆ คนไม่ได้เดินไปแถวนั้นไม่ได้ส่องหรอก
เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย
คนที่มารับน้องกองบิน
ใส่ลงไป อยากแซ่บ
สามีของรักษาการ ผอ.ศูนย์นะคะ
อยากแซ่บน้อยแซ่บหลายก็ใส่ชูรสลงไป แซ่บหลายก็ใส่ลงไปชูรสนี่
ก็คือไปเปลี่ยนมือ
ฮ่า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  อันนี้ก็ต้นหอมนะ ต้นหอม ต้นหอม
หัวเด็กกี่คนกี่คน
ต้นหอมก็หั่นลงไป หั่น
ตรงนี้ ตรวจสอบกันอีกทีนึงนะ ค่ะ หลายคนบอกว่าเสียเวลานิดนึงนะ ต้องรอบคอบทำงานกับเด็กเนี่ยนะคะ แล้วก็ต้องนับต้องเช็คกันให้ดีๆ นะ คือล่าสุดเนี่ยค่ะ ครูเวรและคนขับเนี่ยก็มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ ก็รับสารภาพในเบื้องต้นก็โดนไปข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
หั่น หั่นไปเนาะ
นะคะ แต่ทีนี้ได้รับการประกันตัวออกไปก่อนเพราะอะไร เป็นข้าราชการค่ะ และระหว่างนี้ก็ต้องรอผลการตรวจชันสูตรศพของน้องกองบินอย่างเป็นทางการ ผลยังไม่ได้ออกมานะคะ คือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่พยายามจะรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ แล้วก็ส่งให้อัยการศาลจังหวัดทุ่งสงสั่งฟ้องต่อไปนะคะ มีรายงานเพิ่มเติมมาคุณผู้ชมบอกรถตู้คัน
ก็เสร็จเรียบร้อย
เป็นรถตู้ส่วน
ก็มาคนเข้ากันเด้อบัดนี้ เด้อ มาคนเข้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เรียบร้อย
ที่นครศรีธรรมราชนั่นแหละ ไม่ใช่รถตู้ของราชการ
ที่เหลือก็มาคนเข้ากัน
เอามาให้บริการรับส่งนักเรียนพิเศษ คือผู้ปกครองคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนค่ะ
นี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้
คุณประจวบ ผลิตผลการพิมพ์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสาธารณะค่ะ
นี่เนาะ ประมาณนี้เนาะ
เพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยกับเด็กที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
น้ำพริก น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มครับ
แล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตนะคะจริงๆ
น้ำพริกหนุ่ม
แล้วก็ยอมรับ
มาคนเข้ากัน
เรารู้กันน่ะ ไม่ใช่เคสน้องกองบินเป็นเคสแรกนะคะ
แซ่บ คันเฮ็ด คันได้กินแล้วแซ่บเลยครับผม
ตรวจเช็คจำนวนเด็ก เพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นเด็กเล็ก ยังกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ แล้วก็
นี่ครับ เฮ็ดออก เฮ็ดปั่นเสร็จแล้ว อิหยังเสร็จแล้ว ก็ออกมาหน้าตาจั่งซี้ มีเครื่องปรุงก็มีชูรส แล้วก็ปลาร้าสับบด แล้วก็ต้นหอมนะครับ ก็ใส่พอประมาณ แซ่บน้อยแซ่บหลายก็ว่ากันไป แล้วมาคนเข้ากันเด้อบัดนี้ แล้วมาซาวเข้ากันเนาะ ซาว ซาวคือหยัง ซาวก็คือ 20 บาท อุ้ย นี่แหละ น้ำพริก บ่ว่าคนอีสาน คนหยังก็กินได้เบิด ส่วนมากคนอีสานกินแหละ แต่ว่าคนอีสาน คนเหนือ คนหยังก็กินได้เบิดแหละ
จากนั้นคุณพ่อคุณแม่บอกก็คงจะเผาต่อเลยนะคะ ในวันที่
แล้วแต่ผู้มักกิน
ช่วง
คน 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 คน
ไม่มีใครรู้สึกดีกับข่าวแบบนี้นะคะ ถามคนทางบ้าน
อันนี้น้ำพริก น้ำพริกหนุ่มครับ น้ำพริกหนุ่ม
ขึ้นรถโรงเรียนอยู่หรือเปล่า
มีเด็กติดรถ มีเด็กอยู่ในรถหรือเปล่า ต้องเช็ค ต้องเช็คให้ดีเลยครับ เพราะว่ารถโรงเรียนไปส่งเนี่ย แต่ถ้าเป็นลูกเราอย่างเงี้ย เราก็เสียใจมากนะครับ
น้อยใจมากเลยค่ะ เสียใจด้วย ขนาดไม่ใช่ญาติพี่น้อง แค่เห็นแค่นี้ก็สะท้อนใจมากเลย
คน คน คน
โดยส่วนตัวแล้วก็ยังรู้สึกว่าไว้ใจกับรถตู้ที่ใช้บริการอยู่
บางทีเราก็ไม่ค่อยไว้ใจอะครับ
ว้า เข้าตากูแสบแล้วเนาะบัดนี้ สงสัยสิแซ่บหลาย
ใจให้ทางโรงเรียนดูแล แต่กลับเป็นว่าต้องมาเสียลูก
สงสัยสิแซ่บหลาย มันนี่เข้าตา
ไม่ให้ขึ้นค่ะ อันนี้ก็ต้องยอมไปส่งบางที
น้ำพริก
พ่อแม่ติดธุระก็
หนุ่ม น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มครับ พี่น้องครับ
ครูประจำชั้น
คันไผอยากซื้อก็ไปซื้อได้เด้อ อยู่สุขุมวิทครับ อยู่สุขุมวิท สุขุมวิทซอย 1 ครับว่า ซอย 1 หรือซอย 4 ประมาณนี้แหละ ไปหาเอาโลดครับ
ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ส่งไลน์ให้ครู ครูถึงโรงเรียนเนี่ย อย่างน้อยเด็กเข้า
ร้านเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว
วิธีง่ายๆ ถ้าให้เช็คชื่อจะง่ายสุดเลย
ร้านเนื้อย่างแดดเดียว หมูย่างแดดเดียว ไปหาซื้อโลด อยู่สุขุมวิท
เราก็ต้องคอยโทรเช็คดู
เผ็ดเผ็ด เผ็ดเมนูน้ำพริก
ดีใจได้ 2 วันใช่ไหมทะลุ30,000ล่าสุดก็ร่วงลงมาแล้วนะคะ แต่ร่วงลงมาแบบนี้ค่ะ มันก็เป็นช่วงจังหวะเหมือนกันเขาบอกว่า
ซิมเด้อบัดพี่น้องนะ ซิมซิมซิม มาซิม
เอาทองไปจำนำคนก็เลยไปจำนำที่ร้านทองแต่ตรงนี้
มาซิมนำกันเด้อ ไผก็ได้
เข้าไปร้านทองร้านนี้โดนเข้าไปแล้วค่ะ คนมาจำนำแต่เอาทอง
มาซิมนำกันเด้อ ไผก็ได้
เวลาเอามาจำนำที่ร้านอย่างเงี้ยทางร้านก็ไม่มีการกรีด
มามามา มาซิม มาซิม มาซิม
จะดูที่ตะขอ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
หัวหมอค่ะ มันเปลี่ยนตะขอซะนี่
ขออนุญาตซิมเด้อบัด
เอาตะขอทองจริงมาใส่ในทองปลอมตบตาทางร้านโดนไปแล้วค่ะร้านนี้เป็นร้านทองในพื้นที่อำเภอบางละมุงที่จังหวัดชลบุรีนะคะ
แซ่บ
ตรงเนี้ยแหละค่ะ
เผ็ด
กล้องวงจรปิด
ก็เผ็ดตัวเนาะ พริกเว้ย
หลักฐานที่ในกฤษและก็นางอนันดาเทียนใหม่สองสามีภรรยาเจ้าของร้านทองเอามาให้คุณตำรวจดูเรียบร้อยแล้ว
นี่ละคน
แจ้งความแล้วค่ะที่ตำรวจภูธรหนองปรือนะคะ
คนเรียบร้อยก็เป็นจั่งซี้เด้อ คนเรียบร้อยครับพี่น้องครับ คนเรียบร้อย น้ำพริก น้ำพริก
ทองปลอมชุดเงินแบบหนา รวมทั้งหมดเนี่ย 376 บาท
นี่ก็
สลับกันมา
เสร็จเรียบร้อยเนาะบัดนี้
แล้วทำแบบนี้
ประมาณนี้น้ำพริก
ทำให้ทางร้าน
เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อย
พฤติกรรมของแก๊งนี้ทำยังไง คือจะเข้า
ทำน้ำพริก วันนี้ทำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อย
เป็นคนรับเหมาก่อสร้าง เดี๋ยวจะเอาเงินไปจ่ายค่าแรงคนงาน
ถ้าใครดูแล้วถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้นะครับ ช่อง YouTube Mosjirawat Channel YouTube Mosjirawat Channel
เชิญค่ะ แรกเป็นลุงแก่ๆเนี่ยเดินเข้ามาก่อน
โอเค
จำนำทอง
ก็ขอจบคลิปประมาณนี้นะครับ
พอจำนำได้ปุ๊บ
ขอบคุณครับ
เข้ามาแล้ว เข้ามาปุ๊บจำนำเหมือนกัน มีคนลาวด้วย คนไทย